โอ้ย
บอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่
นี่เราต้องเดินไปอีกนานแค่ไหนเนี่ยโอ้ย เรากำลังจะเดินไปไหนไม่เห็นบอก
เราไม่ยอมให้แกเข้าฐานทัพเราหรอกนะ
เอ้ยเดี๋ยวน้ำมัน rocket skibidi toilet อะ ลืมไปเรามีพลาสมาการแล้วนี่
ฉันบอกแล้วไง
โอ
อย่าให้เข้าฐานยิงโอ้ยมันโอ้ยมันเห็น
้ ยนั่นมันบ้าแล้วนั่นน่ะ ยังไงเอ่อ อากาศน้ำหมอ
โอ้ย
นั่นมันจับอยู่
เห็นแล้วเว้ยเอ้ยบ้าเลย
อืมสุดยอดมากครับพี่นั่นมัน
คิงซ่านะเว้ย
แมน
เดี๋ยวน้ำมัน
เดี๋ยวน้ำมัน
เอ๊ะยิงดิ
เดี๋ยว นั่นมันไอ้ Skibidi
แล้วก็มึงจะหนีไปไหน
นั่นมันเครื่องบินเราดีกว่า
ยิงสองไปแล้ว
โอ้โห ลืมไปมัน
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะเนี่ย
อยู่หน้าไฟแมนสองตัวแล้ว ดูดีๆ เดี๋ยวนั่น
ฉันว่าทำอะไรฉันได้แล้ว
โอ้โหนั่นมัน Skibidi จะบ้าแล้วนั่นน่ะ
รังสี
โอ้โหพ่นรังสีด้วย
โอ้เผาหน้ามันมา
อุ้ย
โอ้ย
มาฆ่าแก
มัน มันดัง
โอ้ยยิง โอ้ยปืนติดเชื้อกดทิ้งเลย
เอ้าปืนโยนปืนทิ้งทำไม
โอ้ยบ้าเว้ย เราทำไงจะต่อดีวะเนี่ย
เชื้อโอ้ ยเดินอ่ะ
โอ้
ทำไงต่อดีอ่ะ
ย